คลิปนี้นะครับผมมาชม มิกไร้สายของผมเหมือนเดิมนะพี่ตัวนี้จะเป็นกล่องรับของเขา modify เหมือนกันมีแบตเตอรี่ในตัว นะครับ อยู่ที่ 6,400 มิลลิแอมป์ตัวนี้ก็ใช้ได้ทั้งวันนะตัวนี้ ส่วนตัวนี้3ก้อนนะแบตเตอรี่ modify ข้างในนะ แบตเตอรี่ก็3ก้อนก็ประมาณ 9,600 มิลลิแอมป์ได้ทั้งวันเหมือนกันตัวนี้จะกินไฟเยอะกว่ากล่องนะประมาณ 0.4 แอมป์นะ 0.4 ถึง 0.6 นะตัวนี้ก็ 0.1 0.2 กินน้อย นะครับมันก็เลยอยู่ได้นานนะครับผม ลักษณะการใช้งานก็ง่ายๆเหมือนเดิม นะครับ นะมิกเซอร์จะมี แบตเตอรี่ในตัวก็จะมีสวิตช์เหมือนเดิมนะวิธีการเชื่อมต่อง่ายๆเปิดสวิตช์ ครับพี่สวิตช์ของมิกเซอร์อยู่ตรงนี้ นะเปิดขึ้นไปใช้งานได้ทันที นะ ตัวนี้ก็ มากดปุ่มเปิดตัวนี้เพิ่มเติม นะเพราะว่าผมมีปุ่มสวิตช์ตัดไฟตรงนั้น นะครับจะได้ใช้งานนานๆตัวนี้ จะใช้ USB หรือว่า เชื่อมต่อบลูทูธกับมือถือก็ได้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธกับมือถือก็ได้ แล้วเราเปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาใช้กับ เปิดสวิตช์ของตัว ส่งสัญญาณ ตัวนี้นะครับผมWi-Fi audio นะเปิดสวิตช์เข้าไป เปิด ปึ๊บเปิดเข้าไป นะครับตัวนี้ก็มาเปิดกล่องรับ หรือเปิดพร้อมกันก็ได้เปิดกล่องรับกล่องส่ง นะครับผม ตัวนี้เขาก็จะทำการจับคู่อัตโนมัติ นะตัวนี้นะไฟก็ติดค้างแล้วนะครับเข้าแล้วเรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งานพร้อมใช้งาน พร้อมใช้งานนะครับตัวนี้พร้อมใช้งานเลย นะครับผมนี่ ครับตัวนี้หรือว่าใครจะอยากจะได้กล่องส่ง ก็มีนะอันนี้กล่องส่ง ไม่ต้องใช้มิกเรากล่องตัวนี้ไปก็ได้แล้วก็ไปเสียบต่อเข้ามิกได้เลยไม่ต้องโม ตัวนี้จะได้ไกลกว่านะถ้าเป็นระบบกล่องจะไกลกว่าระดับ100 เมตรขึ้นเลย นะถ้าตัวนี้ก็ประมาณสัก40 50 60 เมตร นะครับตัวนี้ก็ได้ไกลเหมือนกันแต่ว่าไม่ไกลสู้กล่อง นะครับผมเพราะว่าสัญญาณมันจะตีกันกับบลูทูธ นะครับทีนี้เราก็มาเปิด บลูทูธ นะครับเปิดบลูทูธ เพื่อจับสัญญาณ กับมิกเซอร์ นะครับผมนี่เปิดบลูทูธใช้งานง่ายๆ ทีนี้ก็กดเมนูบลูทูธได้เลย นะครับก็จะมาขึ้นเป็นการจับคู่ตรงนี้ นี่เป็น BT50 BT50 เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ไปเปิดเพลง นะครับเปิดเพลงเราจะเอาหมอลงหมอลำ นะตัวนี้ ผมจะเปิดหมอลงหมอลำหน่อยนะพี่นะตอนนี้ นี่เปิดเรียบร้อยแล้ว เปิดเรียบร้อยแล้ววางไว้ตรงนี้เลย นี่ volume ก็ตามสะดวกตามสะดวก เพิ่มได้เพิ่มได้ลดได้ตัวนี้ก็เราเพิ่ม volume ขึ้นไป ตัวนี้ก็เพิ่มตัวนี้ขึ้นไป เอฟเฟก ปิด เสียงออกแล้วนะเสียงจะออกกล่องนี้นะตัวนี้เราก็กล่องไปใส่รถ เราก็เอากล่องไปใส่รถครับพี่ในหน้ารถเลย ใส่หน้ารถเลยนะ วิธีใช้งานก็เสียบเข้าท้ายปีเหมือนเดิม ตัวนี้กล่องนะ จะมีสายที่ผมต่อออกมาท้ายปรี นะครับกล่องของผมนี่จะมีสายตัวนี้ RCA ต่อออกมาจากท้ายปรีแล้วก็เสียบขาวแดงไป นะครับผม ง่ายๆเข้าไปปึ๊บ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็เปิดปี ของผมมันเป็นปีรุ่นที่ต่อตรงอยู่แล้ว สลับหมวด ปี AUX หรือ CD นะครับ เสียงก็จะออกนะ เสียงก็จะออก นี่นะสลับหมวดผิด นี่
หลอกใจซื้อ อายบ่แม่นผู้ ถึงน้ำตากู หักสู้สิโอดเอาดอก
เสียงออกแล้ว
สิบ่เอาใจไปออกไปเชื่อความเก่า
นี่เลย กล่องก็วางไว้เลย
ที่เขาลบหลู่
สะดวกวาง นี่
ความหักที่
วางไว้ตรงไหนก็ได้หรือวางไว้ข้างล่างก็ได้
อายยังไปเลือกเขาอยู่
ไกลอยู่แล้ว วางท้ายเบาะ
สิเอาอีหยังไปสู่แนวอายเป็นผู้เลือกทางอย่างใจ
ด้านหลัง
ให้น้องเอาอย่างน้อไปสู่เขา สิยอมตกเป็นคนเก่าหลีกทางให้เขา
นี่เลย ซ้ายขวาได้แพนซ้ายขวาได้นี่ ระบบสเตอริโอซ้ายขวาอยู่แล้วแยกได้เนี่ย
ก็เพียง ที่อายเปิดนาย
ไมค์
แม้ต้องเจ็บปวดหัวใจ
ก็สามารถเปิดได้ ไม่ดีเลย
ยามเขาควงอาย
นี่ไมค์
อยากได้รู้ งา
ฟังเสียง
เช็คเช็ค one 1 2 3
ขอบคุณพี่สาวคนสวยนะคะ ให้น้องเอาอย่างน้องไปสู่เขา
นะครับผม
พี่แกหักกับใจให้น้องนะคะ
เช็ค one 1 2 3 4 เช็คเช็ค one
นะไมค์ไม่ delay นะครับไมค์ไม่ delay ลดเสียงได้ หรือลดเสียงเพลงก็ได้ฟังเสียงไมค์เสียงไมค์นะฮะนี่เป็นระบบไร้สายของ มิกเซอร์นะฮะ Wi-Fi Audio นะครับผมหรือใช้ผ่านกล่องก็ได้ต่อเข้าบลูทูธนี่เลยนะไมค์
เช็ค 1 2 3 4 5
สามารถเพิ่มเอฟเฟกต์ขึ้นไป
เช็ค1 2 3 4 5 ชู1 2 3 4 5
เสียงหวานนะพี่ตัวนี้นะ เป็นรุ่นนี้เลยนะรุ่นตัวนี้6 Channel นะถ้าใครสนใจก็ ทักสอบถามได้ถ้าอยากได้รุ่นนี้นะ นะพร้อมระบบ Modify นะครับผม ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะเปิดเพลงได้
เป็นคนเก่าที่กัน
เสียงไม่ delay นะครับไม่ delay แน่นอนนะครับผมไม่ delay นะครับผม
1 2 3 4 5
นะครับสบายสบายเลยนะครับระบบไมค์ สบายสบายแล้วพี่ เพลงก็สวยๆ
อยากได้รู้ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจาก
ระบบบลูทูธก็ห่างกันได้กับเสา
ส่งมอบผลงานเพลงสายพี่น้องด้านหน้าเวที
ของ ตัวนี้ก็ modify เหมือนกัน modify บลูทูธให้นะกับมือถือกับ
ขอบพระคุณค่ะ
ระยะบลูทูธก็จะได้ไกลเหมือนกัน เวลาใช้งานเราก็จับได้นะครับจับได้ถือได้ อย่างนี้ถือมา ครับผม แต่ว่ามือผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่
หอดลักซีละเด้อสิบ่มางอกันได้บ่เนาะ
นี่ จะถือมิกเซอร์มาอย่างนี้เลย เสาก็ไกลแต่ว่ามือถือผมก็วางไว้บนโต๊ะ สบายสบาย
ที่อายอ่านข้อความนี้
เสียงถ้าเป็นมิกเซอร์จะมีระบบ
มาฮอดลัก
ปรับระบบ
กำลังติ
เสียงทุ้มเสียงแหลมนะเสียงเขาจะดีหน่อยนะสามารถปรับได้
อาจแบกรัก
ตอนนี้ผมถือกล้องมือหนึ่งก็เลยไม่ค่อยมีมือ
ใจกัน
เป็นระบบ นี้ถือ mix ไปได้ ระยะ 50-60 เมตรสบายอยู่นะครับได้อยู่
ไปหา
นี่ได้เลย เริ่มจะหนักแล้วเริ่มหนักมือแล้ว เริ่มหนักมือ
หอบ
<laughs> มือไม่มีถือกล้อง
แล้วก็บอก
ต้องเอากล้องคล้องคอ
แต่หลายเถื่อพอ
เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอากล้องคล้องคอ
โทษ
เทสระยะให้
ผิดสัญญา
ทำมิกเซอร์6 channel มันหนัก
ขอไปเจ็บจาก
นะค่อนข้างหนักอยู่ แบต3 ก้อน
ลาต้องลาทุกความเป็นไป
นะ นี่ปรับเสียงได้เลย
เปลี่ยนความตั้งใจของน้อง
เอฟเฟกก็เพิ่มได้เอฟเฟกจะเพิ่มเอฟเฟกเสียงคนร้องนี่
โทร มางอมาปล่อยสักหน่อยดูอาย
แรงได้ปรับได้ถ้าไม่ชอบเสียงทุ้มแหลม
น้องยังสำคัญโอ้บ่มีกันทุก
ก็ปรับ
อย่าง
High Mid Low
ความมา
ปรับ High Mid Low ได้นะเสียงดี
ตอนนี้ยังบ่สายหากเหลือเยื่อใยเปลี่ยนใจน้อง ได้เป็นยัง หลังจากที่อายเห็นข้อความ
test ระบบในหมู่บ้านก็เลยเปิดเพลงแรงไม่ได้แล้วพี่
กันที่
นะก็ฟังประมาณนี้เลยนะ
งอก็
เดี๋ยวปีใหม่ได้ใช้ระบบเต็มที่แน่นอนเดี๋ยวรอชมคลิป
ใจแล้วถึงน้ำตาเอว สิบอกลับหลัง เมื่อ
กล่องก็ตั้งไว้หน้ารถเหมือนเดิม
สองข้างทาง
ตั้งไว้ใต้เบาะ
ทิ้งความหลังไปกับน้ำตาไหล
กล่องไว้ตรงนี้ กล่องไว้ตรงนี้
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะจากทีมงานเจ้าภาพนะ
ระยะบดบัง ได้อยู่ประมาณสัก30 เมตร นะถ้าบางๆแบบขวางทางตั้งหลบๆกล่องเขา
ขอบคุณพี่สาว เปลี่ยนความตั้งใจของน้องได้บ่น้อง ใครร้องได้ร้องช่วยกันนะคะ
ตัวนี้เลย
เปลี่ยนความตั้งใจของน้องได้บ่ โทร มางอมาอ่อยจักหน่อยดูอาย
ประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ใครสนใจ
บอกว่าน้องยัง
นะครับใครสนใจก็สามารถทักสอบถามกันได้แล้วพี่มิกเซอร์ไร้สายหรือว่าจะเป็นกล่อง Wi-Fi Audio นะครับผม สามารถเอากล่องได้ไปเสียบไม่ต้อง modify นะถ้าใครไม่อยาก มาโมให้มันวุ่นวายก็เอากล่องไปเสียบเข้ากับมิกเซอร์ได้เลย เสียบง่ายๆต่อ RCA เข้าช่องนี้เลยนะช่อง R ช่อง L ก็ได้ตรงนี้นะสาขาออกขาออกต่อได้หมดช่องนี้ก็ต่อได้ ช่องนี้ก็ต่อได้นะครับผมช่องหูฟังก็ต่อได้ กล่องเลยง่ายๆระยะไกลแน่นอน ถ้าใช้กล่องยิ่งไกลแล้วพี่นะครับผม แน่นอน
ใจยังหวังอาย
ระบบแน่นๆ
สิโทร
เสียงดีนะครับผม
โทรหาเด้อ
เอฟเฟกต์หวานนะครับขอบคุณมากที่รับชมคลิปนี้นะครับผมขอบคุณครับ
088888888 จ้ะ